ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ ที่อยู่ทางไลฟ์สดค่ะ แอนอรดีเพชรบานแพงกราบสวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดอีกเทือหนึ่งกันแล้วกันนะคะ
ปกติขึ้นเวทีตลอดครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ก็เป็นงานรับเชิญไลฟ์สด แต่ว่าถ้าผมได้ร้องกับผู้หญิงคนนี้ครับ ผมก็สิเว้าผิดเว้าถูกแล้วก็สิลืมเนื้ออยู่ตลอดครับ เพลงนี้ครับผมใช้เวลาทบทวน2 สัปดาห์ตั้งแต่อ้ายแล้วติดต่อไป
อ๋อ
โหว่ามือนี้ได้เขียนเนื้อไว้ครับ
<laughs> อุ้ยแต่ว่าเนียน
ยันปีนเผา
โอ้เนียนอยู่เนียนอยู่
ครับ
ได้อยู่ สวัสดีพี่บอยศิริชัยใจเกินร้อยด้วยนะคะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อมีแบบว่าเป็นทางการนั่นบ่ครับ
เอา กับพ่อข้าในเวาทักทายนั่นเด้
เอาก็ยังทักทายมือขึ้นคือทักทายไปตอนตี 2ตี 3อยู่
กระทำว่าใส่สุดสีหยังซื่อๆเนาะ
เอาเป็นหยังเจ้าของคือโบไซมาสีเดียวกันกับเขาบัน
ต้องถามคู่บีเด้อ บอกว่าเอาสีแดงมาแล้วแต่ว่าเราเอาสีนี่มาให้หนูไหมหนูก็เลย <laughs> เอาว่ามีสีแดงว่าเป็นหยังดอก
แสดงว่าคู่บีแกงผมแล้ว
คล้ายๆก็ได้เนาะ
ครับไม่เป็นไรหรอกครับถึงเราจะต่างสี
ค่ะ
ต่างพรรคต่างวงก็
ก็ยัง
<laughs>
เป็นจังไหนคะมื้อนี้มาผู้เดียวปะคะ
มาคนเดียวครับ
เอ้า ทีมงานบ่ได้มาเลยบ่
ขันมาหลายคนมันบ่เต็มที่ไหม
อ๋อมันบ่เต็มที่
เพราะว่าเจตนามันมีอยู่ไหมครับ
เป็นยังคะ
เพื่อมือนี้มีการซ้อมแม่นบ่ครับขันมาหลายคนลูกน้องสิเฝ้ากลับแต่ขันในมาผู้เดียวมันอยู่สอดแกงได้ครับ
ค่ะ โอ้ อีหลีบอกคะ โอ้ย เว้าอีหลีบ่ล่ะ
เอาเมาอีหลีครับ
อยู่จนจบไล่บ่ล่ะ
อยู่ได้อยู่แต่ว่าขอหอมได้บ่ครับ
เอ้า สิมาหอมในจังไดเนาะ โอ้อยู่ซื่อๆกับสิมาขอหอม
เอา บ่แมนคุยกับอ้ายแล้วเพิ่นบอกว่า
อ้ายใดค่ะ
พี่บอสโจเพิ่นบอกว่าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดมื้อนี้
อ๋อ
ตาย
หนูบอกแล้ว หนูบอกแล้วว่ามื้อนี้นี่เป็นวันของหนู เอาส่งอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องที่กำลังรับชมไลฟ์สด ขอบพระคุณสำหรับบ้านฮัก AB ด้วยนะคะ
นานนาปีที่อ้ายหนีจากบ้านมาคิดเห็นแต่หน้าสาวธิดาทุกเช้าคำ
จริงบ่นอที่กล่าวว่าคิดถึงสาวอยู่นำนี้น บ่แม่นมาล่อแต่คำให้สาวถลำจะช้ำอุรา
บ่ฮักอายก็บ่เว้า
อีหลีบ่
บ่เอาอายก็บ่ว่า
โอ้ยเสือได้บ่ปุ๊
บ่ลืมคำมันสัญญาสิหวนมาแต่งงาน
เจอหน้าก็ว่ารักรักน้ำตำผักพี่ก็บาบานอีกหน่อยเถิดนะไม่นานน้ำตาลจะบอกว่าคม
ชั่วนาตาปีอายบ่หนีรอกเอวกลมห่างนานขอชื่นขอชมให้อายพิรมสิได้บ่นา
บ่ได้ดอกพี่ มันบ่ดีพี่น้องสิว่าให้คอยถึงวันวิวาก่อนเถิดนะคอยชื่นกมล
ขอหอมแก้มสักนิดขอจุ่มพิษคงสิบ่มองมน
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนด
อย่าเฝ้าชิงสุกก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี
ี หอมนิ่ดกอดหน่อยนะคนดี
ขอโน่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าไกล
แสนงอนจริงนะผู้ชาย
อย่าเล่นตัวกับเขาหลายไหมล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้อง เบาๆ
จังสี่แล้ว
เอาคือว่าจะเฮ็ดเบาๆซะนะ
ฮะ
คือว่าสัญญากับสัญญาเบาๆได้ไหมล่ะเนาะ
คันมีโอกาสมันก็เฮ็ดเบาบ่ได้แล้ว
โอ้ย
ขอหอมแก้มสักนิดขอจุ่มพิษคงสิบ่มองมน
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนด
อย่าเฝ้าชิงสุกก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี
ี หอมนิด่จูบหน่อยนะคนดี
ขอโน่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่เกลียดคนกี่ที่สิขอหนีเจ้าไกล
แสนงอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นโตกับเขาก้อนนี่อย่างเหรอ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้อง เบา
อีเด้อ
ๆเอา มันเป็นเนื้อพี่ เขินอีหลีได้นี่
ไม่เราต้อง
ฮะ ทำให้มันสมบทบาทใช่ไหม
ได้ครับ นักแสดงได้ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ล่ำแบบไหนเนื้อหามันไปแบบไหนเขาก็ต้องไปแบบนั้น
ค่ะ